ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป โอ้ ดาวที่เต็มฟ้า และฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ ฉันจะเป็นดาว
แม้ต่างความคิดชีวิตก็ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกรา
ต้องเหนื่อยแค่ไหน ที่ยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าที่อยู่เป็นคนสุดท้าย และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ ต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
8คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี8ครับ ขอแนะนำผู้แข่งขันแต่ละคนตามหมายเลขประจำตัวอีกครั้งนะฮะจะได้ส่งคะแนนโหวตให้พวกเขาได้อย่างถูกต้องถูกคนนะครับผมหมายเลข1ครับโดมจารุวัฒน์เชี่ยวอาราม หมายเลข2ครับฮั่นอิสริยะภัทรมานพ หมายเลข3เฟรมสุพัชยาสุขใบเย็น หมายเลข4แคนอติรุธกิติพัฒนา หมายเลข5สต็อปวริษฐาจตุรพจน์ หมายเลข6สมายโสริยาธิตวชิระ หมายเลข7ฮัจจิรวิทย์พงษ์ไพจิตร และหมายเลข8แกงส้มธนทัศน์ชัยอาจ นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับหมายเลขประจำตัวของแต่ละคนก็จะอยู่ติดตัวแต่ละคนไปจนกว่าการแข่งขันของพวกเขาจะสิ้นสุดลงนะครับคุณสามารถส่งคะแนนมาให้พวกเขาได้นะครับทาง SMS นะครับง่ายๆครับพิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบนะครับแล้วส่งมาที่ 4242899 หรือจะกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกนะฮะย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าหลังจากนี้ไป ใครจะได้ไปต่อและสุดท้ายใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 8 ของเมืองไทยคุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินนะครับผ่านการโหวตทั้ง2ช่องทางนี้นะครับ